ทำไมต้องทำบุญด้วย
D J.
ฝากกดติดตามช่องฟลุกด้วยนะครับ
สวัสดีครับวันนี้นะครับพี่โฟนะครับจะไปซื้อโตเกียวนะครับอยู่ที่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับพี่โฟรู้จักร้านไหมครับอยู่ตรงไหน
อยู่ตรงนู้น ไปสั่งโตเกียวก่อนแล้วค่อยเข้าไปซื้อ
อ่าสั่งโตเกียวหน่อยครับ
เอาไส้ไข่
เอาอะไรครับ
เอาไส้ไข่
ใส่แต่
ใส่ไข่หนึ่งค่ะแล้วก็หวานสาม
หวานสามโอเคกรอบๆใส่แต่แม็กกี้
แล้วก็ไข่ของเด็ก ใช่ครับ
จ้ะ
นี่ อันนี้รังนกใช่ไหมพี่โฟก อ่ะพี่โฟกมาดูใกล้ๆตรงนี้นี่พี่โฟกมาดูใกล้ๆ
เอ้ยอยู่ตรงนั้นแหละจะได้
โอ้แม่ค้าสวย
ถ้าถอดแมสแล้วจะไม่สวยนะ
นี่
ทำไมต้องทำบุญ ด้วย
ทำให้มันทั่วมันจะได้เป็นรังนกไงครับ นี่ไงเราก็จะได้มันก็จะได้เป็นรังนก เนี่ย
ใครเขาเรียกรังนกเหรอมามา
ใช่มันเหมือนรังนกไงครับเนี่ยลายโตเกียวมันเหมือนรังนกนะครับหมูใส่ฮอทดอกด้วย
แล้วก็ใส่หมูสับ
ใส่หมูสับ อันนี้ไส้หวานกรอบ
ไส้หวาน ไส้หวานของเราได้แล้ว
ๆซอสพริกเยอะๆซอสเยอะ
อันนี้ของมาขอซอสพริกเยอะๆพี่โฟกใส่ซอสอะไรครับ
ซอสแม็กกี้เยอะเยอะ
ๆแม็กกี้เยอะๆ
หิวยังคะพี่โฟกหิวยัง
หิวแล้ว
ใจเย็นรอแป๊บนึงยังไงเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
อันนี้คือ
เสร็จแล้ว
อันนี้ซอสพริกเยอะ
ของโฟกเรียบร้อยแล้วครับ
ๆอันนี้แม็กกี้อย่างเดียวนะครับ อันนี้ซอสพริกเยอะๆ
อิ่มไปถึงเย็นเลยลูก พี่โฟกจ่ายตังค์
อ่าได้แล้วครับ ระวังร้อนนะครับจับหูตู้นะคะ
ได้ได้แล้วป่ะ ไปเซเว่นกันต่อนะครับ
ได้
ป่ะ ล้างมือก่อนกดได้ไหมครับโอเคมาม่าขอล้างด้วย
เออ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 โชคดีอยู่นะ
ฮะ
โชคดีที่เหลือหนึ่งอัน
อันนี้ซื้อให้ใครครับ
ซื้อให้น้องครับ
อ๋อโอเคน้องได้กินทาโร่แล้ว แล้วของตัวเองล่ะ
หมดแล้วเย่หมดแล้ว
โชคดีมากมีถุงเดียวต้องแบ่งกันนะครับ
ไอ้เนี่ยผมจะจะเอาสองสองอันเอา อันนี้
ไหนดูสิครับ
โดเรมอน ตอนนี้ตัวนี้โอ๊กโอ๊กจะเอาไปกินอยู่บ้านเหรออะไร
ใช่ อะไรอะคะ
แฮมเบอร์เกอร์
อืมมันเหนียว
ไม่ มันเหนียว เฮ้ยเราชิมรสสีเขียวดีกว่า
ใช่ไหม
อันนี้รสสีเขียว
น้ำเปล่าปะ อ่ะพี่โฟไปจ่ายตังกัน
ตับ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 
เชิญค่ะ
น้ำอันนี้แถมเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ เห็นว่าเราหล่อนะเนี่ยเลยแถมให้ แถมให้คนหล่อหน่อย
ถือไหวไหมครับ
ถือได้อยู่แล้ว
บาย
จบการรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย